เรื่อง หลังอายุ สี่สิบ เส้นทางใหม่เพื่อสุขภาพ ในคืนหนึ่งที่อากาศเย็นสบายณชายหาดเล็กหาดเล็กแห่งหนึ่งซึ่งคลื่นทะเลซัดเบาๆเสียงคล้ายเรียกให้ตั้งสติ มีชายกลางคนชื่อว่า อาจารย์สมชาย อายุ สี่สิบสอง ปีนั่งหันหน้าออกสู่ทะเลเขาเคยเป็นหนุ่มที่แข็งแรงเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว แต่ช่วงหลายเดือนหลังมาเขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่ายเวลาขึ้นบันไดรู้สึกใจเต้นแรงแรงมือแขนชาหลังจากนั่งทำงานนานๆ แล้วเวลาหลับก็พลิกตัวหลายๆรอบในคืนเดียว สมชายสะท้อนตัวเองว่า ผมผ่านวัยรุ่นวัย ยี่สิบ และวัย สามสิบ มาได้ด้วยพละกำลัง ความสนุกและความมั่นใจ แต่พออายุเข้าเลขสี่ ทุกอย่างเหมือนเริ่มเปลี่ยน วันนั้นเขาเริ่มถามตัวเองว่า จะอยู่ต่อไปอีก ยี่สิบ ปีอย่างมีพลังไหม จะได้เล่นกับลูกหลานมีแรงเดินทางท่องเที่ยวและหัวเราะได้อย่างที่เคยหรือเปล่า เขาจึงตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิตและเริ่มต้นเส้นทางใหม่เพื่อสุขภาพอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักอย่างเดียวแต่เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใสและใช้ชีวิตได้เต็มที่ ขีดขีดขีด หนึ่ง ตื่นรู้ความจริง ร่างกายไม่เหมือนเดิม สมชายค้นพบว่าหลังวัย สี่สิบ ร่างกายเริ่มทำงานต่างๆช้าลงระบบเผาผลาญลดความสลายกล้ามเนื้อนิดๆเพิ่มและโอกาสของโรคเรื้อรังเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยหนึ่ง ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลว่าในอาหารและวิถีชีวิตของคนเมืองไทย พบแนวโน้ม Nutrition Transition ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงด้านอาหารและวิถีชีวิตที่ส่งผลต่อโรคทางโภชนาการ เขาจึงรู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องฟังร่างกาย และไม่ปล่อยให้ความสบายหรือความเร่งรีบกลืนกินสุขภาพไป ขีดขีดขีด สอง เส้นทางอาหารใหม่เพื่อวัย สี่สิบ ขึ้นไป สมชายเริ่มปรับโภชนาการอย่างมีสติ ดังนี้ ให้ความสำคัญกับโปรตีนคุณภาพเช่นปลาไก่ไม่ติดหนังไข่ถั่วเพราะเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อลดลง ซาโคเพเนีย การได้รับโปรตีนเพียงพอช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ เพิ่มผักและผลไม้หลากสีเพราะมีไฟเบอร์วิตามินแร่ธาตุที่ช่วยระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายและลดการอักเสบในร่างกาย เลือกแป้งเชิงซ้อนเช่นข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีหรือธัญพืชเต็มเมล็ดแทนข้าวขาวหรือแป้งขัดสี เพราะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น ลดไขมันอิ่มตัว จากสัตว์ติดมันเนยสินค้าขนม และหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ หันมาใช้ไขมันดีเช่นจากปลาแซลมอนถั่วเมล็ดพืชน้ำมันมะกอกในปริมาณเหมาะสม ลดโซเดียมน้ำตาลและอาหารแปรรูป เพราะเป็นปัจจัยเสี่ยงของความดันโลหิตสูง เบาหวานโรคหัวใจ ดื่มน้ำให้เพียงพอและลดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงหรือแอลกอฮอล์ นอกจากนี้เขาเรียนรู้จากวิถีอาหารพื้นถิ่นไทยซึ่งมีข้อดีหลายอย่าง เช่นเน้นใช้สมุนไพรผักเครื่องเทศและมีการแบ่งปันอาหารร่วมกัน ขีดขีดขีด สาม กิจกรรมและชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนไป เพียงแค่อาหารอย่างเดียวยังไม่พอ สมชายเริ่มปรับพฤติกรรมประจำวันที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวและวิถีชีวิต ทุกเช้าเขาเริ่มเดินเร็วหรือวิ่งเหยาะๆประมาณ สามสิบ นาทีก่อนเริ่มงาน เขาเริ่มเล่นโยคะหรือการยืดเหยียด stretching ทุกเย็นเพื่อช่วยความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ เขาลองตั้งกฎ สิบ ศูนย์ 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 เก้า หรืออย่างน้อยเดินให้ครบทุกวัน และถ้าทำงานนั่งนานเขาจะลุกขึ้นเดินหรือยืดทุกหนึ่งชั่วโมง เขาลดเวลาการนั่งหน้าจอมากๆหลังค่ำและหันมาอ่านหนังสือพบปะเพื่อนฝูงหรือออกไปช่วงเย็นในสวนสาธารณะ เพื่อให้จิตใจได้พักและเพิ่มการสัมผัสธรรมชาติ เขาพบว่าเมื่อเขาเคลื่อนไหวมากขึ้น ร่างกายรู้สึกสดชื่นกว่าเดิมหลับสนิทกว่า และเช้าวันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมาไม่รู้สึกหนักหรือเกร็ง